สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาอังกฤษเสริมชั้นประถมศึกษาปีที่ สอง กับคุณครูผกามรินทร์ตามกระโทกค่ะ สำหรับอาทิตย์นี้นะคะก็อยู่ใน Unit สี่ Fruit นะคะ เราจะมาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ นักเรียนฟังแล้วก็อ่านตามครูไปได้เลยนะคะ Really like Really like หมายถึงชอบจริงๆ Like Like หมายถึงชอบ Don't like Don't like หมายถึงไม่ชอบ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์ในหน้าที่ หกสิบเก้า ด้วยนะคะ Listen and say เดี๋ยวนักเรียนฟังแล้วก็พูดไปตามๆครูได้เลยนะคะ A pineapple A pineapple Pineapple juice Pineapple juice A pineapple ก็หมายถึงสับปะรดนะคะ ส่วน pineapple juice ก็หมายถึงน้ำสับปะรดค่ะ An apple An apple Apple juice Apple juice An apple ก็หมายถึงแอปเปิลนะคะ ส่วน Apple juice ก็หมายถึงน้ำแอปเปิลค่ะ A mango A mango Mango juice Mango juice A mango ก็หมายถึงมะม่วงค่ะ ส่วน mango juice ก็หมายถึงน้ำมะม่วงค่ะ An orange An orange Orange juice Orange juice An orange หมายถึงส้ม Orange juice น้ำส้ม A strawberry A strawberry Strawberry juice Strawberry juice A strawberry ก็หมายถึง สตรอเบอรี่ Strawberry juice ก็หมายถึงน้ำสตรอเบอรี่ค่ะ A papaya A papaya Papaya juice Papaya juice A papaya ก็หมายถึงมะละกอ Papaya juice ก็หมายถึงน้ำมะละกอค่ะ นักเรียนจะสังเกตว่าคำศัพท์นะคะจากผลไม้นะคะ จะกลายเป็นน้ำผลไม้ก็จะต้องมีคำว่า juice ตามหลังนะคะ J U I C E นี่อ่านว่า juice นะคะ ถ้าเรานำไปเติมหลังผลไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะ มันก็จะกลายเป็นน้ำผลไม้ชนิดนั้นนั่นเองค่ะ มาถึงภาระงานในวันนี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับอาทิตย์ที่แล้วเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียนนำคำศัพท์น้ำผลไม้นะคะ ไปเติมลงในประโยคก็จะมี I really like ก็คือฉันชอบจริงๆนะชอบน้ำอะไรจริงๆ ก็นำไปเติมนะคะ I like ฉันชอบน้ำอะไรนั่นเองก็นำคำศัพท์ด้านบนไปเติมนะคะ ส่วน I don't like นะคะ ก็คือฉันไม่ชอบนะคะ นักเรียนไม่ชอบน้ำอะไรก็นำไปเติมได้ในประโยคสุดท้ายนะคะ ก็จะคล้ายๆกับอาทิตย์ที่แล้วเลยนะคะ อาทิตย์ที่แล้วนั้นจะให้เติมเป็นผลไม้ ส่วนอาทิตย์นี้เป็นน้ำผลไม้นะคะ ก็อาทิตย์นี้ก็จะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะ ที่เราจะเรียนภาษาอังกฤษเสริมกันนะคะ ส่วนอาทิตย์หน้านักเรียนก็เตรียมตัวสำหรับการสอบอ่านคิดวิเคราะห์เขียนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากให้นักเรียนนะคะ ติดตามงานที่ค้างนะคะ จะเป็นของอาทิตย์นี้หรือว่าของอาทิตย์ก่อนๆนะคะ นักเรียนก็ติดตามทำให้ครบนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่มีงานค้างนะคะสำหรับวันนี้ see you next time bye bye.